สัทธานุสารี ธัมมานุสารี โสดาบัน ภิกขุทั้งหลาย ตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ หูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ จมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ กายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี หยั่งลงสู่สัมมัตตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง หยั่งลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี หยั่งลงสู่สัมมัตตนิยาม หยั่งลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายกลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายรสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายโผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางตาเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางหูเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางจมูกเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางลิ้นเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางกายเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางใจเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายสัญญาในรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในเสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในกลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในรสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในโผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในเสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในกลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในรสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในโผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ยังลงสู่สัมมัตตนิยาม ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายตัณหาในรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในเสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในกลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในรสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในโผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ยังลงสู่สัมมัตตนิยาม ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายปฐวีธาตุธาตุดินเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายอาโปธาตุธาตุน้ำเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเตโชธาตุธาตุไฟเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย วาโยธาตุธาตุลมเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย อากาศธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ยังลงสู่สัมมัตตนิยาม ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ยังลงสู่สัมมัตตนิยาม ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่บุคคลทำแล้วพึงเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่อาจจะทำกาละตราบเท่าที่ยังไม่ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า